นี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของเศรษฐีผิวดำที่ตัดสินใจปลอมตัวเป็นขอทานเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ไม่มีใครเห็นในสังคม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันจะทำให้คุณต้องตกใจ ความคาดหวังที่ถูกท้าทายความภาคภูมิใจที่กลับมาทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในช่วงเวลาหนึ่งเดียวที่เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิด อย่าพลาด คลิกดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในโลกใบนี้คืออะไร เสียงลมเย็นพัดผ่านตรอกแคบๆในใจกลางเมือง กลิ่นควันจากอาหารริมทางลอยตลับอวน ชายผิวดำร่างใหญ่เดินลากเท้าอย่างเงียบงัน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเปรอะเปื้อนจนดูไม่ได้ เขาหยุดยืนหน้าร้านอาหารหรูใจกลางกรุงเทพ ชื่อร้านถูกประดับด้วยไฟนีออนสีทอง พนักงานหญิงในชุดสูทเรียบหรูมองเขาด้วยสายตาดูแคลน คุณมาทำอะไรตรงนี้คะ น้ำเสียงเธอเย็นชา เขาก้มศีรษะลงอย่างนอบน้อม ผมหิวมากครับขอข้าวสักจานได้ไหม เธอส่ายหน้าอย่างรังเกียจ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนแบบคุณไปให้พ้นเถอะคะ ลูกค้าคนอื่นในร้านหันมามองเป็นตาเดียว เสียงหัวเราะเบาๆดังจากมุมโต๊ะด้านใน เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งเดินผ่านแล้วเบี่ยงตัวหลบเขาราวกับกลัวจะเปื้อน ชายคนนั้นยืนนิ่ง มือเขากำแน่นจนสั่น แต่ดวงตายังคงสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในร้านอย่างช้า หาหะ เสียงบริกรตะโกนลั่นเฮหยุดนะ ห้ามเข้าไป ทันใดนั้นประตูห้องผู้จัดการเปิดออก ชายหนุ่มในสูทสีดำสนิทเดินออกมาด้วยสีหน้าตกใจ เขารีบตรงเข้ามาหาชายขอทานทันที ท่านครับผมขอโทษด้วยครับ เขาก้มหัวต่ำอย่างเคารพ พนักงานทุกคนหยุดนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความสับสน ลูกค้าหลายคนเริ่มกระซิบกระซาบ ชายขอทานค่อยๆถอดหมวกเก่าๆออกจากศีรษะ ผมหยักศกดำเงาเผยให้เห็น จากนั้นเขาจึงเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องหรูจากกระเป๋าขาด หาหะ หน้าจอสว่างขึ้นทันทีพร้อมชื่อบัญชีเจ้าของกิจการ ผมคือเจ้าของร้านนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แน่นหนัก ทุกคนเงียบกริบเหมือนถูกสาป บริกรหญิงคนนั้นตัวแข็งเหมือนหิน เสียงถ้วยจานที่เคยดังพลันเงียบสนิท เขาหันไปมองพนักงานหญิงที่ไล่เขาออกไปเมื่อครู่ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ดวงตาเริ่มแดงก่ำ เขาเดินเข้าไปหาเธออย่างช้า หาหะ ใบหน้าของเขานิ่งเฉยแต่แววตาคมกริบจับจ้องตรง กลิ่นน้ำหอมแพงในร้านกลับรู้สึกเหม็นฉุนในความเงียบงัน เสียงนาฬิกาบนผนังเดินติ๊กตอกชัดเจนในอากาศตึงเครียด เขาหยุดยืนห่างจากเธอเพียงหนึ่งก้าว จากนั้นเขาก็เอ่ยคำที่ไม่มีใครคาดคิด คุณถูกไล่ออกทันที เสียงของเขานิ่งเรียบแต่หนักแน่น หญิงสาวเบิกตากว้างน้ำตาเริ่มไหลออกมา ได้โปรดฉันขอโทษ เธอก้มกราบแทบเท้าเขา เสียงสะอื้นของเธอดังท่ามกลางความเงียบของทั้งร้าน เขายืนมองเธอโดยไม่พูดอะไร เพียงแค่ลมหายใจของเขาก็ทำให้ทุกคนในร้านรู้สึกอึดอัด อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศกลับรู้สึกหนาวจนขนลุก ลูกค้าหลายคนหลบสายตาไม่กล้าสบตาเขาแม้แต่น้อย ผู้จัดการเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ ท่านครับพวกเราไม่รู้จริงๆว่าเป็นท่าน ชายคนนั้นหันมามองเขาดวงตาไร้แววความโกรธ นั่นแหละคือปัญหา เขาตอบสั้น หาหะ เขากวาดตามองพนักงานทุกคน ฉันเปิดร้านนี้ไม่ใช่เพื่อให้คนถูกเหยียดแบบที่ฉันเจอเมื่อครู่ เสียงของเขาเต็มไปด้วยพลัง แม้จะไม่ดังแต่ทุกคำชัดเจนราวกับสะกดทุกลมหายใจ ผู้จัดการตัวสั่นมือจับกระดุมเสื้อแน่น ชายคนนั้นหันไปมองลูกค้าทุกคน พวกคุณหัวเราะเมื่อเห็นคนลำบาก คุณรู้ไหมว่าแค่หนึ่งคำพูดหยาบๆสามารถทำลายศักดิ์ศรีของใครคนหนึ่งได้ เสียงบางคนเริ่มสะท้อนความรู้สึกผิด ไม่มีใครกล้าส่งเสียงหัวเราะอีก แม้แต่นักธุรกิจหนุ่มที่เคยยิ้มเยาะก็หลบตาทันที ชายผิวดำหันกลับไปที่ประตูร้าน วันนี้ฉันไม่ได้มาในฐานะเศรษฐี ฉันมาในฐานะคนธรรมดาที่หิวและแค่อยากได้ความเมตตา ทุกคนในร้านเงียบงัน ไม่มีเสียงจานไม่มีเสียงพูดไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจแรง หาหะ เขาเปิดประตูร้านออกไปช้า หาหะ เสียงกระดิ่งเหนือประตูสั่นเบา หาหะ และทุกคนยังคงยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็งอยู่กับที่ เขาก้าวออกสู่ถนนอย่างสง่างาม แสงแดดยามบ่ายกระทบใบหน้าของเขาอย่างนุ่มนวล แต่หัวใจของทุกคนในร้านยังคงหนักอึ้ง พนักงานหญิงคนนั้นทรุดตัวลงกับพื้น เสียงสะอื้นของเธอดังแทรกในความเงียบ ลูกค้าหลายคนลุกจากเก้าอี้เดินออกจากร้านอย่างอึดอัด บางคนก้มหน้าบางคนหลบตา ผู้จัดการยืนพิงกำแพงเหงื่อไหลเต็มหน้า เขารู้ว่าเหตุการณ์วันนี้จะไม่ถูกลืมง่าย หาหะ ในขณะเดียวกัน ชายคนนั้นเดินหายไปในฝูงชนอย่างเงียบงัน ไม่มีรถหรูไม่มีผู้ติดตามไม่มีแม้แต่รองเท้าใหม่ มีเพียงศักดิ์ศรีที่เขายังรักษาไว้ได้แม้จะปลอมตัวเป็นใครก็ตาม ทุกก้าวของเขาหนักแน่น เหมือนทิ้งน้ำหนักความจริงไว้เบื้องหลัง เสียงนกบินผ่านเหนือหัว กลิ่นไอแดดบนพื้นคอนกรีตยังร้อนระอุ แต่ในใจเขาเยือกเย็นอย่างประหลาด เขาเดินไปหยุดที่ม้านั่งไม้ริมฟุตบาท นั่งลงเงียบๆแล้วหลับตา ใบหน้าผ่อนคลายเหมือนปลดเปลื้องบางสิ่ง เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งเดินผ่านมา ในมือมีขนมปังชิ้นเล็ก เขาหยุดมองชายผิวดำคนนั้นสักครู่ จากนั้นก็ยื่นขนมปังให้ คุณลุงหิวไหมครับ ชายคนนั้นลืมตาขึ้นอย่างช้า หาหะ แววตาอบอุ่นส่องประกายอย่างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เขารับขนมปังด้วยมือที่เคยถูกเล่ตะเพิดเมื่อชั่วโมงก่อน แล้วพูดเบาๆว่า ขอบใจมากนะไอ้หนู น้ำเสียงของเขานุ่มลึกเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เด็กชายยิ้มกว้างดวงตาใสซื่อไร้การตัดสิน เขานั่งลงข้างๆโดยไม่ลังเล ไม่มีท่าทีรังเกียจกลิ่นเสื้อผ้าที่เปื้อนฝุ่นและเหงื่อ ชายคนนั้นกัดขนมปังคำเล็กๆอย่างช้า หาหะ รสชาติธรรมดาแต่กลับรู้สึกอิ่มใจอย่างประหลาด ขณะที่เคี้ยวเขาหันไปมองเด็กน้อย ลมหายใจของเขานิ่ง ลึก เขายิ้มตอบเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มที่ไม่เคยปรากฏในร้านหรูของตัวเอง รอยยิ้มที่ออกมาจากความจริงใจ ไม่ใช่ตามมารยาทไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าขาดของเขาสั่นเบา หาหะ เขาหยิบขึ้นมาดูหน้าจอแสดงข้อความจากเลขาส่วนตัว สื่อกำลังรายงานข่าวเรื่องร้านของคุณที่เกิดขึ้นวันนี้ เขาสไลด์หน้าจอขึ้นอย่างเงียบ หาหะ วิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ขณะที่เขาถูกดูถูกกำลังถูกแชร์เป็นไวรัล เสียงของพนักงานหญิงที่เคยพูดอย่างเหยียดหยันดังก้องในคลิป คอมเมนต์นับพันปรากฏใต้โพสต์ คนแบบนี้ไม่ควรให้บริการใครทั้งนั้น น้ำใจมนุษย์อยู่ที่ไหน เขาเป็นเจ้าของร้านหรูแต่ถูกตัดสินเพียงแค่เสื้อผ้า ชายคนนั้นวางโทรศัพท์ลงอย่างเบามือ เขาหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง เจ้าหนูขนมปังชิ้นนี้ล้ำค่ากว่าร้านอาหารทั้งร้านของลุงเสียอีก เด็กชายหัวเราะเบาๆโดยไม่เข้าใจความหมายทั้งหมด แต่ก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากข้างใน รอบตัวเริ่มมีผู้คนหยุดมอง บางคนจำเขาได้จากคลิปที่กำลังเป็นข่าว ชายในชุดขอทานคนนั้น คือเจ้าของร้านที่ร่ำรวย และวันนี้เขาไม่ได้สอนบทเรียนด้วยคำด่าหรือคำสั่ง เขาสอนด้วยความเงียบ ด้วยขนมปังหนึ่งชิ้น และด้วยหัวใจที่ยังคงศรัทธาในความเมตตาเล็กๆจากคนแปลกหน้า ผู้คนเริ่มเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทีละนิด บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป บางคนยืนเงียบมองด้วยแววตาสำนึก ชายผิวดำยังคงนั่งนิ่งข้างเด็กชายคนนั้น ไม่มีการแสดงไม่มีคำพูดโอ้อวด เพียงแค่ความเงียบสงบที่กลับส่งเสียงดังไปถึงหัวใจของทุกคน คุณยายคนหนึ่งในชุดธรรมดาเดินเข้ามาพร้อมถุงข้าวกล่อง ลุงรับนี่ไว้เถอะฉันไม่มีอะไรมาก แต่แบ่งกันได้ เขารับมาอย่างนอบน้อมพร้อมพนมมือขอบคุณ ขอบคุณครับ น้ำเสียงของเขายังคงสุภาพ ผู้คนเริ่มนั่งล้อมรอบเขา เหมือนเขาเป็นศูนย์กลางของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง ไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะเขาเตือนให้ทุกคนจำได้ ว่าศักดิ์ศรีไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้า ว่าความเมตตาไม่ควรมีเงื่อนไข แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงในยามเย็น เงาของเขาและเด็กชายทอดยาวขนานไปกับฟุตบาท เสียงเมืองยังคงดังอยู่เบื้องหลัง แต่ตรงนี้ ทุกอย่างนิ่ง นิ่งในแบบที่เปลี่ยนใจคนได้มากกว่าคำปราศัยใด หาหะ จากชายที่ถูกไล่เพราะดูเหมือนไม่มีค่า กลับกลายเป็นคนที่สอนทั้งเมืองด้วยการนั่งเงียบๆบนขอบถนน เขายกข้าวกล่องขึ้นกินอย่างเรียบง่าย โดยมีเด็กน้อยข้างๆและผู้คนรอบตัวที่เริ่มเข้าใจว่า ใครกันแน่ที่สูงส่ง หลังจากคำสอนเงียบๆของเขาแผ่ขยายออกไป ชายหนุ่มในชุดสูทเดินแหวกฝูงชนเข้ามา เขาหยุดยืนตรงหน้าเจ้าของร้าน หายใจลึกก่อนจะพูดว่า ผมขอโทษครับ ผมเป็นหนึ่งในคนที่หัวเราะใส่คุณในร้าน เสียงของเขาสั่นไหวเล็กน้อย ผู้คนหันไปมองชายหนุ่มคนนั้นด้วยความประหลาดใจ ชายเจ้าของร้านเงยหน้ามองเขาช้า หาหะ ไม่มีความโกรธในสายตามีแต่ความนิ่งลึก คุณกล้าขอโทษแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว น้ำเสียงของเขาชัดเจน ชายหนุ่มก้มศีรษะต่ำก่อนจะนั่งลงข้างๆบนฟุตบาท สูทราคาแพงของเขาเปื้อนฝุ่น แต่เขาไม่สนใจอีกต่อไป หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่เคยเป็นลูกค้าประจำของร้าน เดินมานั่งลงด้วยเช่นกัน จากนั้นเด็กหนุ่มอีกคนก็วางเป้แล้วนั่งร่วมวง ฝูงชนค่อยๆนั่งลงทีละคน ไม่มีใครพูดอะไร เพียงนั่งร่วมวงเงียบๆกับชายที่ครั้งหนึ่งถูกมองข้าม เป็นภาพที่สื่อสารได้มากกว่าคำพูดนับพัน เด็กชายที่ให้ขนมปังยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งหมด แต่เขารู้ว่าเขาเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องตั้งแต่แรก ชายผิวดำหันไปลูบหัวเด็กเบา หาหะ เจ้าหนูวันนี้ลุงไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เจ้าเปลี่ยนใจผู้คนได้ เสียงนกบินผ่านเหนือศีรษะ ลมเย็นปลิวผ่านกลุ่มคนเงียบๆริมถนน ไม่ใช่การประท้วง ไม่ใช่การเทศนา แต่คือการรวมตัวของความเข้าใจ ความอ่อนน้อม และการยอมรับผิด ในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน แสงสุดท้ายของวันทอดผ่านใบหน้าของชายผิวดำอย่างอ่อนโยน รอบตัวเขามีทั้งเด็กคนแก่หนุ่มสาวและพนักงานจากร้านอาหาร บางคนเคยหัวเราะบางคนเคยเมินเฉย แต่ตอนนี้พวกเขานั่งร่วมวงเดียวกันบนพื้นเดียวกัน โดยไม่มีใครอยู่สูงกว่าใคร เจ้าของร้านถอนหายใจเบา หาหะ แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง เขากดเข้าแอปกล้องแล้วสลับไปที่โหมดวิดีโอ เขาหันกล้องหาตัวเองพูดอย่างมั่นคง วันนี้ผมออกจากบ้านในฐานะขอทานเพื่อดูว่าโลกใบนี้มองคนที่ไม่มีอะไรอย่างไร เขาหันกล้องไปรอบๆให้เห็นผู้คนที่นั่งเงียบอยู่ ใบหน้าทุกคนสะท้อนความคิดที่กำลังไหลเวียนภายใน ผมไม่ได้อยากประจานใคร แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าเรามีค่าตั้งแต่ลมหายใจแรกไม่ใช่เมื่อเรามีเงิน เขากดหยุดวิดีโอ แล้วอัปโหลดมันทันทีพร้อมแคปชั่นสั้น หาหะถ้าคุณเจอใครที่ดูไม่มีอะไรจงจำไว้ว่าเขาอาจมีทุกอย่างที่คุณไม่มี ภายในไม่กี่นาทีหลังจากโพสต์วิดีโอก็ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาเป็นพัน นี่คือบทเรียนของทั้งประเทศ เขาไม่พูดมากแต่เปลี่ยนทั้งความคิดของฉัน ขอบคุณที่กล้าทำในสิ่งที่เราทุกคนกลัวจะเผชิญหน้า ชายคนนั้นลุกขึ้นยืนช้า หาหะเขามองผู้คนรอบตัว บางคนเงยหน้ามองเขาน้ำตาคลอ บางคนยิ้มทั้งที่ใจยังรู้สึกผิด เขาไม่ได้พูดคำลา ไม่ได้ตะโกนหรือเรียกร้องอะไร เพียงเดินจากไปอย่างเงียบๆเหมือนตอนที่เขามา แต่คราวนี้ ไม่มีใครกล้ามองเขาเป็นขอทาน อีก เพราะเขาเดินออกไป ในฐานะครูของสังคมทั้งใบ หลังจากเหตุการณ์นั้นเพียงข้ามคืน ชื่อของเขากลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศ ทุกช่องข่าวพูดถึงเศรษฐีที่ปลอมตัวเป็นขอทาน และคลิปที่เขานั่งกินขนมปังข้างเด็กชายกลายเป็นไวรัลระดับโลก รายการโทรทัศน์เชิญเขาไปออกรายการมากมาย ผู้คนแห่เข้ามาชื่นชมยกย่องและขอถ่ายรูป แต่เขากลับเลือกหายหน้าไปจากสื่อ ปิดโทรศัพท์ทิ้งบ้านหลังใหญ่ไว้เบื้องหลัง แล้วไปเช่าห้องเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก เขาใช้ชีวิตเงียบๆตื่นแต่เช้าเดินไปตลาดซื้อของกินง่าย หาหะไม่มีรถหรูไม่มีคนติดตาม แต่มีรอยยิ้มจากแม่ค้าหน้าตลาด มีคำทักทายจากเด็กวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอย และมีความสบายใจที่เขาไม่เคยสัมผัสตอนอยู่ในโลกของคนร่ำรวย วันหนึ่งขณะเขานั่งดื่มกาแฟหน้าร้านเล็ก หาหะเด็กชายที่เคยยื่นขนมปังให้เขาเดินมาหา ในมือถือกระดาษพับเก็บอย่างเรียบร้อย ลุงครับหนูวาดรูปนี้ให้ลุง ชายผิวดำรับกระดาษมาเปิดดูช้า หาหะมันเป็นภาพวาดสีไม้เล็ก หาหะรูปของเขากับเด็กชายนั่งข้างกันบนฟุตบาท มีขนมปังหนึ่งชิ้นวางอยู่ตรงกลาง เขายิ้มกว้างที่สุดในรอบหลายเดือน ลุงขอเก็บไว้นะมันสำคัญมาก เด็กชายพยักหน้า แม่บอกว่าลุงทำให้คนทั้งเมืองใจดีขึ้น ชายผิวดำหลบตานิดหนึ่งน้ำเสียงของเขาเบาลง ลุงไม่ได้ทำให้คนใจดีขึ้นหรอก แต่ลุงแค่เตือนให้เขาจำได้ว่าความใจดีมันเคยอยู่ในใจเขามาตั้งแต่ต้น เสียงลมพัดเบาๆพาใบไม้แห้งปลิวผ่านหน้าร้าน เจ้าของร้านกาแฟเดินออกมาวางขนมปังกับโกโก้ร้อนให้เด็กชาย พร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยน โลกภายนอกยังคงวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ตรงนี้ เงียบสงบและเต็มไปด้วยความหมาย หลังจากวันนั้นชายผิวดำใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่กับภาพวาดของเด็กชาย เขานั่งพิจารณาทุกรายละเอียดในภาพนั้น เส้นสายเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความรู้สึก มันไม่ใช่แค่ภาพของเขากับเด็กคนหนึ่ง แต่มันคือภาพของความเท่าเทียม ของมิตรภาพที่ไร้ชนชั้น เขาเก็บภาพนั้นไว้ในกรอบไม้ธรรมดาวางไว้ข้างเตียง คืนนั้นเขานอนหลับสนิทที่สุดในรอบหลายปี รุ่งเช้าเขาตื่นขึ้นพร้อมกับความคิดใหม่ในหัว เขาเดินออกจากห้องเช่าเล็ก หาหะ ขึ้นรถเมล์ธรรมดาไปยังย่านที่เขาเคยเติบโตมาในวัยเด็ก ถนนแคบๆร้านค้าโทรมๆและเสียงเด็กเล่นฟุตบอลริมซอย เขายิ้ม ไม่ใช่ยิ้มเพราะความคิดถึง แต่เพราะเขาเจอคำตอบ วันถัดมาเขาเริ่มลงมือทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาขายหุ้นบางส่วนของร้านอาหารหรูของตัวเอง จากนั้นนำเงินก้อนใหญ่มาเปิดร้านอาหารใหม่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ร้านหรู ไม่ใช่ร้านสำหรับคนร่ำรวย แต่เป็นร้านสำหรับทุกคน โต๊ะไม้เก่าๆเรียงเป็นแถว ไม่มีผ้าปูหรูไม่มีดนตรีแจ๊ส แต่มีรอยยิ้มของพนักงาน ที่ล้วนเคยเป็นคนไร้บ้าน หรือเคยถูกสังคมเมินเฉย ป้ายหน้าร้านเขียนไว้ว่า จ่ายเท่าที่คุณมีกินเท่าที่คุณต้องการ ผู้คนแห่กันมาทั้งเพื่ออาหารทั้งเพื่อเข้าใจความหมายเบื้องหลัง เขาเดินเสิร์ฟอาหารเองในบางวัน นั่งคุยกับลูกค้าเป็นชั่วโมงโดยไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีการตัดสินใครจากรูปลักษณ์ ที่นี่ไม่มีใครถูกไล่ ไม่มีใครถูกหัวเราะเยาะ และทุกคนมีชื่อมีเสียงและมีเรื่องเล่าของตัวเอง เด็กชายคนนั้นมาช่วยล้างจานในวันหยุด แม่ของเขาทำขนมมาส่งทุกเช้า พนักงานหญิงที่เคยไล่เขาในร้านเดิมมาสมัครงานใหม่ที่นี่ เธอยืนอยู่หน้าเขาตัวสั่นก้มหน้าด้วยความละอาย เขามองเธอนิ่งๆก่อนพูดเบา หาหะ ถ้าคุณยังเชื่อในความเปลี่ยนแปลงคุณมีที่ยืนที่นี่เสมอ เธอร้องไห้ออกมาทันที ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเธอรู้สึกว่าได้รับโอกาสครั้งที่สอง ในโลกที่คนส่วนใหญ่ไม่ให้อภัย ที่นี่คือที่ที่โอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ หลายเดือนผ่านไป ร้านอาหารเล็กๆของเขากลายเป็นมากกว่าสถานที่สำหรับกินอิ่ม มันกลายเป็นที่พักใจของผู้คนหลากหลาย เด็กกำพร้ามากินฟรีทุกวันศุกร์ ชายชราไร้ครอบครัวมานั่งอ่านหนังสือเงียบๆที่มุมร้าน แม่ค้าขายผักแวะมาส่งของพร้อมเรื่องเล่าสดใหม่ทุกเช้า นักเรียนที่ไม่มีเงินพอสำหรับมื้อเที่ยงก็ยังมีที่ให้ฝากท้อง และทุกคนในร้านต่างเรียกเขาด้วยชื่อเดียวกัน ลุง ไม่ใช่เพราะอายุ แต่เพราะเขาให้ความอบอุ่น ให้ความหวัง ให้เกียรติโดยไม่ต้องขอ เขายังคงใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆและรองเท้าผ้าใบคู่เดิม ไม่เคยกลับไปใช้ชีวิตหรูหรา ไม่เคยกล่าวอ้างว่าเคยถูกดูถูก เขาเพียงใช้ความเงียบและการลงมือทำเป็นเสียงของเขา วันหนึ่งเด็กชายคนนั้นเดินเข้ามาพร้อมกับกรอบไม้ใหม่ ข้างในคือภาพวาดอีกภาพหนึ่ง คราวนี้เป็นภาพของร้านอาหาร มีผู้คนหลากหลายวัยหลากสีผิวยิ้มให้กันบนโต๊ะเดียวกัน เด็กชายส่งภาพให้เขาแล้วพูดเบา หาหะ หนูวาดไว้ให้ลุงเพราะหนูไม่เคยเห็นร้านไหนเหมือนที่นี่ ลุงรับภาพวาดไว้แน่นในอ้อมแขน เขามองมันอยู่นานก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนโยน ขอบใจนะเจ้าหนู เขานำภาพนั้นไปแขวนไว้เหนือประตูร้าน เพื่อให้ทุกคนที่เดินเข้ามาเห็น เพื่อให้ทุกคนที่เดินออกไป จำว่าโลกนี้ยังมีมุมเล็กๆที่ไม่ตัดสินใครจากภายนอก และในร้านเงียบๆกลางเมืองแห่งนั้น เสียงหัวเราะยังคงดังทุกวัน ไม่ใช่เสียงของความดูถูก แต่เป็นเสียงของความเข้าใจ และการให้อภัย จบบริบูรณ์